ขอบคุณแม่นางด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ก้มกราบหนักหนัก บนตัก น้อยน้อย ช่วยเชียร์ลูกหน่อย แม่จ๋า อย่าด่วนลุกหนี หายหน้า ยกมือขึ้นมา กราบทิน พระเอกหน้ามนต์ตัวผมคนซื่อ นามผม มีชื่อ คุณอิน
พระเอกเกรียงไกรรับรางวัลออนไลน์ด้วยครับ
ขออนุญาตรับออนไลน์สักครู่นะครับ ขอบพระคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเลยนะครับ ขอให้ร่ำให้รวยทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณคุณแม่ถ้วยด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ กราบขอบพระคุณครับผมรางวัลออนไลน์นะฮะ จากแม่น้อยนะครับจากกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจ้าขุนอินทร์ นั่นเป็นชื่อของผมเองครับ ตัวผมคนนี้ยังมีเมียรักชื่อจำปา ตัวผมผู้นี้ รับใช้ราชการกับพระองค์ท่านฟ้ารุ่ง และวันนี้ก็เช่นเดียวกัน พระองค์ท่านมีพระกระแสรับสั่งให้เหล่าทหารทุกเหล่าทุกนายในขึ้นเฝ้า พูดไปไม่ขออยู่ช้าหรอกครับไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเสียดีกว่า ใจ จริงก็อยาก จะรัก แต่ว่าใจหนาวกลัวรักไม่ จริง น้องโลกไม่เยอะมี มอบใจรักจริง แฟนๆทุกคน ใจจริงก็อยากจะรัก แต่ว่าใจนะกลัวรักไม่จริง ใจจริงก็อยากจะรัก แต่ว่าใจนะกลัวรักไม่จริง ใจจริงโลกก็อยากจะปอง แต่กลัวคู่ครองน้องเอาปืนไล่ยิง
ณ บัดนั้นเจ้าขุนอินทร์ ซึ่งเป็นทหารฝีมือดี มุ่งหน้าขึ้นเฝ้าณท้องพระโรงหลวง